สวัสดีครับ แฟนคลับทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ พบกับช่องนายชาแนลครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ เบิ่งพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็เตรียมระบบไฟนี่ครับ พร้อมแล้วนี่ครับ ประดับไฟหน้าบ้านสองจุดซ้ายขวานี่ครับ ซ้ายขวาพี่น้อง แล้วก็มีประดับไฟในรั้วกำแพงนำนี่ครับ ตอนค่ำๆ อาจสินะครับ คันลองไฟก็สิงามพี่น้อง ตอนนี้ก็แนมบ่เห็นนะครับ บรรยากาศบ้านอีหล่า ตอนนี้ก็สิเงียบๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องนี่ครับ ที่สถานที่จอดรถนี่ครับ กว้างขวางนี่ครับ พร้อมพร้อมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ประดับหลอดไฟในรั้วกำแพงพี่น้องนี่ครับ อาจารย์นี่ประดับไว้ให้ พู้นไปฮอดพู้นนี่ครับ ฮอดหลังบ้าน พาพี่น้องมาเบิ่งพื้นที่โดยรอบครับ อีกบ่กี่มื้อก็สิฮอดมื้อจริงแล้วพี่น้องนี่ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 27 แล้วนะครับ คราวเดียวหนึ่งแป๊บเดียว นี่ครับ ศาลพระภูมิตายายพี่น้องนี่ครับ ปักรักษาดูแลนะครับ พื้นที่นะครับ ภายในบ้านนอกบ้านนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ ณ ตอนนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ 4 โมงนะครับ 4 โมงกว่านะครับ ถึงเข้า 5 โมง เต็นท์อันนี้ก็กางไว้เลยนะครับ เพิ่นบ่ได้เก็บ เดี๋ยวโต๊ะเก้าอี้เพิ่นเอามาเพิ่มแท้แน่นอนพี่น้องนี่ครับ เตรียมงานพุ่นละนี่ครับ บ้านหลังใหญ่นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นะครับ ช่างมาติดประตูใหม่นะครับ มาทาสีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้าน พื้นที่โดยรอบนะครับ ข้างหลังเพิ่นก็สิไว้กางเต็นท์ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ไว้หม่องอยู่หม่องเซา โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ ข้างหลัง ห้องเตรียมพร้อมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ หลังจากเมื่อวานได้เทพื้นใหม่นะครับ ก็เอาเสื้อผ้ามาตากได้ บ่ตกลงดินพี่น้อง นี่ครับ หม่องเฮ็ดกิน เป็นครัวนอกนะครับ เมื่อมีการมีงาน นะครับ ข้างๆ ก็ปรับใหม่แล้วนะครับ โอ้ พี่น้องนี่ ระบบไฟนะครับ ระบบไฟนะครับ ทีมงานติดไฟพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ข้างบ้าน เฮ้ย นี่มาแล้ว ระบบแสงสีนี่ครับ ไฟนะครับ อันนี้สาเพิ่นก็ขุดขึ้นใหม่พี่น้อง นี่ครับ เลิกกว่าเก่า นี่ครับ ระบบไฟแสงสีนี่ครับ รอบบ้านนี่ครับพี่น้อง เต็มอัตราเลยนะครับ
ที่แล้วก็มื้อแลงปิดเปิดเอาเองเด้อ
<laughs>
แลงปิดเปิดเอาเองเลย
นี่ครับ ไฟแสงสีเสียง อันนี้ทดสอบไฟพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวตอนแลงๆ อ่ะสิงามกว่านี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์บ่ทันตกพี่น้องนะครับ ไปเห็นแค่ส่ำนี้ก่อนนะครับ ลองไฟแล้วพี่น้อง ระบบแสงสีเสียงนะครับ นี่ก็รอบนะครับ กำแพงนี่ อันนี้ก็ไฟหลอดสีปกติครับพี่น้อง สีออกเหลืองๆ นี่ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเราสิหุงเราเปิดเอง
เดี๋ยวมื้อแลงเปิดเองครับ มื้อแลง
มื้อแลง อ๋อ เปิดเองบอกว่านะ
<laughs> นี่พี่น้อง ปิดไปก่อน ระบบแสงสีเสียงนี่ครับ ระบบไฟรอบซ้ายขวานะครับ ครับ หน้าบ้าน ในวัดเพิ่นก็สิประดับคือกันครับพี่น้อง เพราะว่าในวัดก็สิเป็นงานผ้าป่านะครับ บ้านหลังใหญ่ครับ สะอาดนี่ครับ สะอาดตาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ 4 โมงแลงนะครับ ตอนนี้ก็สิเงียบๆ แหน่จักหน่อยนะครับ ยังบ่ได้เตรียมอิหยัง ก็แค่เดินระบบไฟรอบบ้านนะครับ ส่วนเก้าโต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวเพิ่นไปเอามาอีกมาเพิ่มนะครับ เพราะว่า FC แฟนคลับสิมาหลายนะครับ ก็ต้องเตรียมสถานที่ไว้นะครับ รอนะครับ นะครับ บรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับ มีความเคลื่อนไหวอิหยังเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เบิ่งข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ